วัดใหญ่ชัยมงคล ตามข้อมูลทางประวัติศาสตร์ กล่าวว่าวัดใหญ่ชัยมงคล เดิมชื่อวัดป่าแก้วนะครับ หรือวัดเจ้าพระยาไทย ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสัก สันนิษฐานว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา ทรงสร้างขึ้น ในสมัยอยุธยาตอนต้นเมื่อพ.ศ. 1900 นะครับ สำหรับเป็นสำนักของพระสงฆ์ที่ไปบวชเรียนจากสำนัก รัตนมหาเถระประเทศศรีลังกา ซึ่งมีชื่อเรียกกันนิกายนี้ว่าคณะป่าแก้ว ต่อมาคณะสงฆ์นิกายนี้เป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของชาวกรุงศรีอยุธยาเป็นอันมาก ผู้คนต่างมาบวชเรียนในสำนักสงฆ์แห่งนี้กันมากขึ้น สมเด็จพระเจ้าอู่ทองจึงทรงตั้งอธิบดีสงฆ์นิกายนี้เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์ มีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายขวาคู่กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นสังฆราชฝ่ายคันธุระ ในปีพ.ศ. 2135 เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำศึกยุทธหัตถีชนะ มังกยอชวาพม่า พระมหาอุปราชของหงสาวดีแห่งพม่า ที่ตำบลหนองสาหร่ายเมืองสุพรรณบุรี ทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดแห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ ซึ่งพระเจดีย์นี้ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าสร้างเสริมจากพระเจดีย์เดิมหรือสร้างใหม่ทั้งองค์ และถูกขนานนามว่าพระเจดีย์ชัยมงคล แต่ราษฎรในยุคนั้นเรียกว่าพระเจดีย์ใหญ่ ต่อมาก็เรียกชื่อเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล ในปีพ.ศ. 2310 หลังจากเสียกรุงครั้งที่สอง วัดใหญ่ชัยมงคลถูกทิ้งร้างนับตั้งแต่นั้น กระทั่งมีพระภิกษุสามเณร รวมทั้งแม่ชีกลุ่มหนึ่ง โดยการนำของพระฉลวยสุธรรมโม เข้ามาดูแลวัดที่ถูกทิ้งร้างแห่งนี้เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ต่อมาพระครูภาวนาพิริยคุณเจ้าวาดของวัดยมอำเภอบางบาน เข้ามารับตำช่วงดูแลต่อ วัดใหญ่ชัยมงคลจึงเปลี่ยนสถานะจากวัดร้างมาเป็นวัดราช ในปีพ.ศ. 2500 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันกว่า 65-66 ปีแล้วนะครับ ในวัดชัยมงคลนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเจดีย์ชัยมงคล ซึ่ง เป็นเจดีย์ที่มีความสูง นะครับ ประมาณตั้งแต่ฐานเจดีย์จนถึงยอดประมาณ 62 เมตรนะครับ ประมาณ 62 เมตร นะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนนะครับ หรือพระนอน เมื่อท่านเข้าไปชมแล้วท่านก็จะได้พบกับ สิ่งที่ มีค่าทางประวัติศาสตร์มากมายนะครับ แม้กระทั่งการไปกราบไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อีกฝั่งของวัดนะครับก่อนที่เราจะเข้าวัด เข้าไปชมวัดใหญ่ ชัยมงคลนะครับท่านก็จะ อาจจะเข้าไปกราบไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับ ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีก พระองค์หนึ่งนะครับที่ประชาชนชาวไทย และชาวต่างชาติให้ความเคารพนับถือนะครับ เราจะเห็นว่า พระเอกเจดีย์ วัดใหญ่ชัยมงคลนี้นะครับ จะ วันธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุด นะครับ ก็จะมีประชาชน มากราบไหว้บูชากันมากมายนะครับ ดังนั้น เมื่อเราเข้าไปเที่ยวข้างในแล้วนะครับเราก็ต้อง พยายาม อย่าปีนป่ายหรือว่าอย่าเข้าไปเก็บเศษ อิฐหินดินปูนของภายในวัดออกมานะครับเพราะมันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น นะครับ สำหรับ พระเจดีย์องค์ใหญ่นั้นเราสามารถเดินบันไดขึ้นไปได้นะครับเดินขึ้นไป ชั้นบนนะครับเพื่อที่ไปกราบพระ ไหว้สักการะบูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือท่านจะมองลงมาเพื่อเห็นทัศนียภาพอันสวยงามของ บริเวณโดยรอบของวัดก็ได้นะครับ เพราะว่าพระเจดีย์ วัดใหญ่ชัยมงคลนี้ถือว่าเป็นเจดีย์ที่ สูงมากนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะ บริเวณรอบบริเวณวัดนะครับก็จะมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีสถานที่จอดรถและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว และผู้มาเยือนมากมายนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ อย่าลืมนะครับเสาร์อาทิตย์สามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันออกพรรษานะครับเป็นวันออกพรรษา ก็ได้มาเที่ยววัดกันนะครับ ผมก็เลือกเอาวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นที่แรกที่ผมได้เข้ามานะครับ ได้เข้ามาเที่ยวหลังจากที่เราเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลต่อจากวัดใหญ่ ต่อจากวัดนี้ออกไปอีกประมาณสัก2 กิโลเมตรท่านก็จะพบกับวัดพนัญเชิงนะครับวรวิหาร ซึ่งเป็นประดิษฐ์ที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับท่านก็สามารถไปกราบไหว้บูชากันได้นะครับ สำหรับวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ สำหรับวัดใหญ่ชัยมงคลนี้นะครับก็ ท่านจะเห็นว่ารายล้อมไปด้วยสิ่ง สถานอันศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจดีย์อันเก่าแก่สมัยโบราณที่สร้างกันมาตั้งแต่ปี 1900 นะครับ ก็นับเป็นพันปีแล้วนะครับถ้านับอายุนะครับ นับอายุตั้งแต่เริ่มก่อสร้างนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 1900 ช่วงนี้เป็นพ.ศ. 2567 แล้วก็ เกือบพันปีแล้วนะครับเกือบพันปี ก็ประมาณเท่าไหร่600 700 ปีแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ ท่านใดที่ มีความเคารพ ในสิ่งศิลปะก่อสร้างอันเก่าแก่ก็ขอเชิญมา ชมกันได้นะครับแล้วก็มากราบไหว้บูชา พระแล้วก็หลวง พระนเรศวรมหาราชแล้วก็เจดีย์หลายๆองค์ แล้วก็พระนอนนะครับ ได้ตามความสะดวกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ให้ท่านได้ชมได้ พอประมาณนะครับพอประมาณ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
บูชาตรงนี้